สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พี่น้องเชื่อบ่ว่านี่คืองานศพเด้อพี่น้องเสียงตู้ดังคึบๆมีงานแรกพี่น้องเอ้ยที่แบบว่าเฮาได้มาเห็นแบบว่า งานศพเนาะพี่น้องคอนยังบ่ทันเอาลงแต่ว่าเขาเจ้าเปิดตู้ร้องเพลงเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นศาสนาคริสเตียนเนาะพี่น้องหรือว่า ยีซูเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าร้องอิหยังก็ให้มีความสุขสิได้บ่มีความทุกข์หั้นนะบ่ให้โศกบ่ให้เศร้า มีแต่ความสุขพู้นนะพี่น้อง ส่วนศพอยู่ทางพู้นอยู่เต็นท์ทางพู้นแหละพี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่บ่อันนี้นะแล้วก็สิมีแต่หีบเนาะพี่น้องสิบ่มีโลงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาเจ้าพังเนาะบรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้พี่น้องคนสิอยู่พี่คนก็ค่อนข้างหลายอยู่เนาะพี่น้องเนี่ยเต้นทั้งพุ่นก็สิมีเนาะพี่น้อง อยู่เต้นนี่ก็สิเต็มอยู่ข้างเฮือนทั้งนั้นก็สิมีอยู่เนาะพี่น้อง ส่วนบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็จะเป็นทางมาสิมีเฮือนอีกหลังอยู่พุ่นพี่น้องพวกอยู่พุ่นอ่าๆใช่ๆๆๆอยู่พุ่นอยู่พุ่นพี่น้องพวกภาคภาคป่าตัวนี้ไปก็จะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พุ่นแล้วก็ให้คนเสิร์ฟย่อมาเนาะให้ญาติพี่น้องผู้มาซอยงานย่อมาเสิร์ฟเสียชีวิตอยู่เถียงนาเนาะพี่น้องเนาะส่วนเฮือนเราก็ผู้แหละอยู่ทางไปเฮือนบ่าวบอยเฮือนดินพี่น้องอยู่ทางซ้ายมือถ้าถ่ายคลิปหลายคนก็เห็นอยู่ดอกเนาะแต่ว่าบ่ได้ชี้ให้เบิ่งเนาะเราออกมาอยู่นาพี่น้องออกมาอยู่นาเพื่อนก็สิมีแต่ลูกเต้าเขาไปนอนกลางคืนกลางเว้นเขาเจ้าก็สิออกมาอยู่นาพี่น้อง ออกมาอยู่เถียงเพราะว่าเถียงกับเพื่อนมันไกลกันเนาะเขาเจ้าก็เลยตัดสินใจออกมาอยู่นาแหละพี่น้องน่ะอยู่ใกล้เขาใกล้น้ำแม่น้องดำมาแต่จักโมงจ้ะนะ
อากามา
อืมแล้วก็มาฮอดนี่
แจกเพศแล้วก็มา
อืม
สบายดีพี่น้อง
เจตวนท่านนี่บ่แม่นตั้งแต่เลิกผู้บ่ฮะสั่นปอกแปก
ยาแส่
<laughs> เห็นบ่พี่น้องเขาจะร้องเขาจะร้องเขาจะเสพอยู่อันพื้นข้างตารางเที่ยงฝั่งทางนั้น ส่วนศพก็สิอยู่พุ่นเนาะสิบ่มียาพ่อยาครูมาสูตรเด้อพี่น้อง บ่มียาพ่อยาครูมาสูตรมาให้พรเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นศาสนาคริสเตียน คนละศาสนากับศาสนาพุทธเฮาเนาะ ศาสนาพุทธผัดสิมีอันหลวงพ่อหลวงพ่อยาคูเนาะแต่ว่านี่บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ายโมงก็ เอาศพลงปราสาทคือกันแต่ว่าพังพี่น้อง อันนี้นะเขาเจ้าสิพังอยู่ในหน้าเขาเจ้าเองที่พี่น้องน่าสิบ่แม่นนั่น น่าสิบ่แม่นอยู่ปราสาทดอกพี่น้อง เขาเจ้าย่อเขาทั้งพุ่นพี่น้อง อย่างย่อ ย่อแล้วแหละพี่น้องมีแต่เขาเจ้าสิเก็บถ้วยเก็บบ่วงมาเนี่ย มาครั้งแรกได้ยินเสียงตู้หึมหึมหึ ทุกงานเนาะพี่น้องเขาจะสิเฮ็ดแบบซี่ เป็น เป็นประเพณีของเขาเจ้าเนาะพี่น้อง
แน่นะแสนสองแสนสามสิบขาดเลย
สิได้บ่มีความทุกข์ความโศกพี่น้องอะเอื้อยไป power forward อยู่ผู้เดียวอยู่ในงานเนาะ มาเว้าชีโฟชีไฟอยู่ไป power forward อยู่ผู้เดียวอยู่ถ่าย ใกล้เวลาสิลงกันได้นี่เนาะ บ่ายโมงค่ะบ่ายโมงแล้วเนาะเขาจะเอาลงป่าเนาะ หรือก่อนบ่
โอ้จักอะ
เฮาก็บ่เคยมาอั่น บ่เคยมาอั่นงานแบบนี้จักเทื่อ
ง่ายแล้วมันบ่นักเนาะ ไปหาแนวหาไอ้เนี่ยเออ บ่เห็นจักเทื่อหาไก่ บ่แม่ธนูนะกันแนวนี้แหละเฮาหากัน บาดอันนั้นน่ะเฮามาให้พอขอดไป หากบ่มีร่องมีลำแล้วของมันบ่มีหยังอันนี้
ว้ายบ่ายโมงบ่เอาลงป่า
พิธีเขาพู้นแหล้ว
โอ้ ไอ้นี่ร้านชายเราพี่น้อง
เขาบ่เข้าใจคือกัน
ฮะ
เขาก็ยังบ่เข้าใจคักปานใด
เจ้าก็บ่เข้าใจ <laughs> เขาก็บ่เคยมาจักเทื่อเขาก็สิว่าแล้วก็ดิ
ประมาณนี้แหละ
โอ
ไป้รายงานอยู่ก็สิประมาณนี้แหละ
อืม ร้านชายเราพี่น้อง เขาเกินเราอ้ายเจ้าภาพในงานนี่ล่ะพี่น้อง ร้านชายแม่ใหญ่ผู้เสียหัน พ่อแม่เราเป็นนั่นลูกสาวเออเป็นก็แม่น แม่เราเป็นลูกสาวของอันผู้เสีย ก็แม่นแหละเนาะ ผู้เสียน่ะเป็นแม่ของแม่เฒ่าแม่เฒ่าทวนเนาะอืม ตายไปก็บ่ให้โศกให้เศร้าพี่น้องต้องมีแต่ ความม่วนความซื่น
นะ
บ่ให้โศกให้เศร้า
โอ้ย
มีนักร้องไปเปลี่ยนจั่งสิไปร้องเปลี่ยนกันล่ะพี่น้องนี่นะ
ร้านก็เสียโซมาแล้ว
อืมเสี่ยวเฮาพี่น้องอีเดือน เจตวนพี่น้อง เจหนวด อันนี้เด้อซะเจตอด <laughs> โอ้ย มานั่งเผาซื่อ
นางว่าซื่อๆอันนี้นั่น
ๆบ่เคยลง คันมักล้างลายเด้
อันอายุนั่นน่ะก็บ่ได้ประมาท
เออ ขณะนี้น่ะสิบพันก็เสียดาย
ที่พักก็เสียดาย
ย่อหลายอันมื้องานยังมียืมเงินผู้ใดสิบพันยังบ่ได้ใช้แล้วเลยเฮ็ดตีลืมมาเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ยังบ่ได้ใช้อะไรเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลืมดอกแต่ว่ายังบ่ทันใช้เดี๋ยวก็ใช้เดี๋ยวสิให้ลาวเรามาเดี๋ยวสิเอาให้ลาวนี่ เฮาบ่จักแนวลงพี่น้องเอ้ยบ่จักแนวลงจักสิลงหยังคันมักกุ้งไก่น่ะเป็นอยู่ อันนี้มักกะลอกลงไปแต่ต่ำกับสูง
ฮักก็สิมาเผานี่ได้นี่แต่ละงานฮักนี่มาเผานี่
เจ้านะ พอตามชื่อเฮาลงบ่เป็นนะเป็นแต่ต่ำกับสูงไงนะคันมักมักกุ้งไก่น่ะเป็นอยู่
ฮักก็สิมาเผานี่ยังว่าแต่ละงานน่ะบ่เคยอันอันเทื่อ เพราะว่าเฮาบ่มีเวียกเฮ็ด
อืม พอดีพี่น้องลงศพก็สิอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยพอดีว่า พอดีให้เบิ่งนะพี่น้อง บ่อนยิบๆพี่น้อง หีบศพพี่น้องบ่แม่นโลงบ่มีโลงพี่น้องมีแต่หีบ เพราะว่าพังเนาะพังก็บ่มีโลงแหล้ว บ่คือพังบ่คือเผาเผายังว่ามี โลง
เขาจะแจกเขาเลยบ่เนาะ
คือว่าบ่ได้แจกข้าวติ
แจก
แจกพร้อมกันเลยนี่
อันเฮาเห็นเขาเห็ดมาน่ะแจกพร้อมกัน
พร้อมกันกับมื้อนี้
บ่แม่น เฮาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดผ่านมา
อืม
คันเฮาบ่มีแลนพร้อมกันเลยนะ
อืม อันนี้ก็จะแจกพร้อมกันเลยบ่จัง
เฮาเฮ็ดอันเฮาเห็นของอันแม่ทานูเขาจะเฮ็ดแล้วแจกเขาเลย มาแต่ป่าแล้วก็แจกเลย
อืม โอ้ตายใจสิขาดเลยควันยาเรา มินควันยา
คนเฮาบ่หลายปานใดเนาะมีแต่คนเขาเจ้าเนาะ
บ่หลายปานใดเพราะว่า อีแบบก็แบบว่า จักสิว่าจั่งใดหั้นนะ อยู่ไกลบ่หรือจั่งใดคนจะบ่ได้ค่อยมา
มีแต่พวกยีสู้เขาหลายกว่าเนาะ
อืมมีแต่ พระเยซูเขาเจ้าหลายกว่าแบบคนในบ้านในหยังเราก็บ่ค่อยสิได้มาปานใด มันไกลบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้
ตั้งแต่ลุงเสียยังว่าอยู่บ้านเนาะ
ตอนอันพ่อเฒ่าเสียนะ พ่อเฒ่าเลาเผาไดเลาบ่ได้ฝังอือ
เขาและใจเราจะขาดแล้วก็ออกอะนะ เราออกจากยีสู้
อืมเลาให้เผาเลาบ่มักฝังพ่อเฒ่านะ พ่อเฒ่าใหญ่นะ ผัวของแม่นผัวของแม่เฒ่านี่แหละพี่น้อง ลูกเขยของผัวเราเสียมื้อนี่แหละนี่ผู้เราเสียอยู่ตอนนี้แหละ อ่ะพี่น้องเอ้ยเราสิได้ลาคลิปส่ำนี้แหละพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศในงาน เฮือนดีพี่น้อง เบิดส่ำนี้ในโรงก็บ่กล้าเข้าไปถ่ายเด้อพี่น้อง